5 ความแตกต่างระหว่างเจ้าตัว Semi Electric Stacker ตัว Full Electric Stacker มันมีอะไรบ้าง มาลองดูกันครับ ข้อที่ 1 เรื่องของระบบนะครับผม ตัว Semi จะเป็นกึ่งไฟฟ้านะฮะ ตัว Full ก็จะเป็น Full Option เลย ตัวกึ่งไฟฟ้าหมายความว่าอะไร มันจะมีตัวมอเตอร์ปั๊มเนี่ยอยู่แค่ตัวเดียว ไว้ยกขึ้นยกลงนะฮะ ส่วนตัว Full มันก็จะมีมอเตอร์ปั๊มด้วย แล้วล้อก็เป็นล้อไดด้วย มีมอเตอร์สำหรับขับด้วยนะครับ อันนี้ก็คือความแตกต่างข้อแรกเนาะ ข้อที่ 2 การขับเคลื่อน การลากเดินนะฮะ ตัว Semi ต้องใช้แรงคนในการเข็นนะฮะ ถ้าพนักงานเป็นผู้หญิงเยอะ ผมก็จะไม่แนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ายกของเป็นตันเนาะ มันจะมีแรงเฉื่อยหน่อยนึงเวลายก แต่ถ้ามันไปแล้วมันก็จะไปเลยนะฮะ ก็จะเหมาะกับพนักงานที่เป็นผู้ชายซะมากกว่า ส่วนตัว Full เดินหน้าถอยหลังได้อย่างสบาย ยกขึ้นยกลงเป็นไฟฟ้า อันนี้ก็จะเหมาะกับโรงงานที่เป็นผู้หญิงเยอะๆเนี่ย บางทีคนดูแลเป็นผู้หญิง แล้วคนใช้ก็เป็นผู้หญิงเนี่ย ผมจะแนะนำตัวนี้อย่างมากนะฮะ ราคามันก็จะถามว่าต่างไหมก็ต้องต่างกันอย่างแน่นอนนะฮะ ส่วนข้อที่ 3 เป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผม ถ้าตัว Semi จะเป็นแบตเตอรี่ lead acid นะฮะ ก็คือแบตเตอรี่เติมน้ำกลั่นทั่วไปตามบ้านเราเนี่ยแหละ ข้อดีของมันก็คืออายุการใช้งานเกือบจะพอๆกัน และแบตเตอรี่ราคามันก็จะ drop ลงมากว่าเจ้าตัวแบตเตอรี่แห้งนะฮะ แต่ว่าข้อเสียต้องดูน้ำกลั่นตลอด อย่าปล่อยให้น้ำกลั่นหมดหม้อ หรือว่าเติมเกินหม้อ ต้องเติมให้ถูกวิธี ต้องมีตารางตรวจเช็คทุกๆเช้านะฮะ แต่ถ้าตัว Full ไม่ต้องมีตารางตรวจเช็คอะไรทั้งนั้น ใช้งานได้เลย หมดก็มาชาร์จ ทั้ง 2 ตัวนี้มันก็จะมีรอบ cycle time มันอยู่ อย่างเช่นรอบมีอยู่ 400 รอบ 500 รอบ เวลาชาร์จทีหนึ่งมันก็จะหายไป 1 รอบเลยนะฮะ เวลาเราจะแนะนำลูกค้า เราก็ต้องบอกว่าเหลือประมาณสัก 20% หรือ 1-2 ขีดค่อยชาร์จทีหนึ่งให้มันเต็มอย่างนี้ อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ก็จะยาวนานนะครับผม ต่อมาเป็นข้อที่ 4 นะฮะ เรื่องราคา ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับว่าถ้าตัว full option มันต้องราคา up ขึ้นไปอยู่แล้ว ตัว Semi ก็จะราคาถูก เวลาผมขายให้กับลูกค้า หรือว่าทีมงานเป็นคนนำเสนอขาย เราก็จะถามลูกค้านะครับผมว่าใช้งานเยอะใช้งานน้อยพนักงานเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับเพราะว่าบางทีเราไม่อยากจะให้ลูกค้าซื้อเกิน limit หรือว่าซื้อด้อยกว่าการใช้งานของตัวเอง อย่างเช่น มีงบประมาณจำกัด แต่ไปมองแต่ตัว manual อย่างเดียว พอซื้อไปลูกน้องไม่ใช้งาน ลูกน้องก็ยกเหมือนเดิม ผมถือว่าซื้อไป 20,000 กว่าบาท 30,000 กว่าบาท ให้ตายก็ไม่คุ้มนะฮะ แต่ถ้าเป็นตัว Semi ตัวหลักแสน 90,000 80,000 เนี่ยฮะ หรือว่าตัว Full แล้วพนักงานใช้ตลอดนะครับผม อย่างเงี้ยผมถือว่าคุ้มค่า เพราะว่ามันช่วยผ่อนแรงเขาได้จริงๆ แล้วงานก็วิ่ง smooth ขึ้น ไม่ต้องมารอคนยกคนอะไรจำพวกนี้นะครับ ใจจริงคือเราไม่ได้ต้องการที่จะขายสินค้าอย่างเดียว เราต้องการว่าลูกค้าเอาไปแล้วเพิ่มเงินเพิ่มทองให้เขาไม่ใช่ซื้อไปแล้วไปจอดทิ้งไว้ แม้แต่หลักพันผมก็ว่าแพง เราอยากได้ข้อมูลกันก่อน แล้วก็คุยกันก่อนว่ามันลงสเปคได้จริงๆเนาะต่อมามาถึงข้อสุดท้ายแล้วผมข้อที่ 5 ถ้าเป็นตัวไฟฟ้าการดูแลก็จะคล้ายๆกัน ดูแลแค่เรื่องความสะอาดกับเรื่องแบตเตอรี่เท่านั้นเอง ความสะอาดเนี่ยต้องดูอยู่แล้ว บางที่ร้ายยิ่งกว่าอะไรทั้งปวงก็คือพี่หนูนั่นเอง พี่หนูก็คือไอ้หนูจี๊ดๆเนี่ยแหละครับ มันชอบไฟ 12 โวลต์ 24 โวลต์ 48 โวลต์อย่างมากเลย เพราะว่าเขาชอบเข้าไปกัดสายไฟ เราก็พยายามหมั่นเปิดฝาเป่าทำความสะอาดนะครับผมอาทิตย์ละครั้งก็ได้ ถ้าโรงงานสะอาดจริงๆ 2 อาทิตย์ครั้งก็ยังได้นะครับผมแต่ผมอยากให้ทำบางทีเราไป maintenance ให้ลูกค้าเนี่ยเปิดออกมาโอ้โห ขี้หนูอะไรเต็มไปหมดเลย แล้วหนูมันชอบกัดสายไฟ พวกเนี้ยแหละมันทำให้เกิดความเสียหายได้ไอ้ตรงนี้ไม่ได้อยู่ในรับประกันด้วยนะ เราก็เลยพยายามเราจะติดแม็กอยู่ว่าวิธีการดูแลรักษาทำยังไงบ้าง 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็ยังได้นะครับ เพราะว่าเราไม่อยากให้งานลูกค้าชะงักด้วย อย่างตัว Full เนี่ยเราก็แค่เปิดฝาแล้วก็เป่าก็โอเคแล้วครับ หรือว่าใครจะไปซื้อลูกเหม็นเป็นถุงเอามาใส่เพื่อให้หนูมันไม่เข้าไปทำรัง อย่างนี้ก็โอเค เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับลูกค้าเฮียๆพี่ๆน้องๆนะครับผมที่ว่าดูคลิปนี้แล้วเข้าใจในเรื่องของตัว Semi ตัว Full มากขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะได้มาคุยกัน เวลาเลือกสเปคก็จะได้เลือกให้มันถูกต้องคุ้มค่านะครับผมซื้อไปเพิ่มเงินเพิ่มทองนะครับผมไม่เอาซื้อไปจอดทิ้งอย่างนี้เราไม่ต้องการนะครับ ยังไงเดี๋ยวไปดูกันคลิปหน้าครับ